นี่คือ Risk Max EA ที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเทรดในทุกจังหวะ แต่มันจะเลือกเทรดเฉพาะโครงสร้างที่ Smart Money เท่านั้นที่มองเห็น มันจะวิเคราะห์ Break of Structure อย่างละเอียด จับพฤติกรรม Liquidity และเข้าตาม Order Block ที่มีแรงซื้อขายของจริง Risk Max ไม่ใช่แค่ Indicator ตัดกัน ไม่สุ่มไม้เข้าตามความรู้สึก แต่วางจุดบน Bitcoin Timeframe M สิบ ด้วยเหตุผลที่ชัดเจนตามโครงสร้างที่ และหากราคาเคลื่อนไหวผิดทิศ มันจะไม่แก้แบบเดาสุ่มแต่จะเข้าสู่กระบวนการ Progressive Risk Structuring เปิด Position ถัดไปในทุก สามแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม จุด พร้อมใช้ Dynamic Lot Allocation ที่เพิ่มระดับความเสี่ยงทั้งหมด โดยจำกัดไว้ไม่เกิน สิบ ออเดอร์ต่อรอบเท่านั้น และเมื่อราคา rebalance กลับเข้าสู่จุดคุ้มทุน ระบบจะทำการ Close All Position โดยอัตโนมัติ เพื่อทำการปิดรอบการเทรดด้วยวินัยที่เทรดเดอร์มืออาชีพล้วนให้ความสำคัญ RiskMax ไม่ใช่ EA สำหรับคนที่เทรดตามกราฟ แต่มันถูกสร้างมาสำหรับเทรดเดอร์ที่เข้าใจ Market Structure อย่างแท้จริง มองหาเครื่องมือที่ควบคุมความเสี่ยงได้ในทุกระดับ ถ้าคุณจริงจังกับการเทรดบิตคอยน์ในมุมมองของสถาบัน RiskMax คือระบบที่คุณต้องมีในสนามแห่งนี้ และหากสนใจ EA ระบบเทรดอัตโนมัติ ระดับพรีเมียมที่พิสูจน์ได้จากผู้ใช้งานจริง โดยที่คุณจะไม่พลาดทุกจังหวะโอกาสสำคัญ พิเศษสุดในตอนนี้เพื่อให้ทุกคนสามารถสัมผัสระบบระดับพรีเมียมแบบนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้น เราจึงเปิดให้คุณ Subscribe รายเดือนเพื่อใช้งาน EA อย่างเต็มระบบในราคาเริ่มต้นเพียงแค่หลักพันต่อเดือน ราคาจับต้องได้แต่ยังคงไว้ซึ่งมาตรฐานระดับสูงจาก Pilot Advisor และยืนยันผลงานด้วยกลุ่ม Community ที่มีผู้ใช้งานกว่า เก้าร้อย คน ผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมกลุ่มได้ฟรี และพิเศษสุดสำหรับสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี จะได้รับการวิเคราะห์ตลาดเชิงลึกในทุกๆวัน รวมถึงไลฟ์สดเปิด EA ชนข่าวในทุกสัปดาห์ สามารถขอดูผลการรันจริง หรือสนใจสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ มีทีมงานพร้อมดูแลและให้คำแนะนำอย่างมืออาชีพ